สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่พัชริดาพิชัยจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่1เชียงใหม่นะคะ วันนี้อยู่กับพริกลาบลุงอินนะคะ คุณปิยมาศฉันทะนะคะสอบถามคุณปิยมาศนะคะว่า หลังจากเข้าร่วมโครงการแล้ว ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็โครงการของเราเนี่ยมีประโยชน์กับผู้ประกอบการบ้างไหมคะ
มันก็จะทำให้เหมือนกับว่า เราได้ตรวจฟรี เหมือนกับว่าสารที่บางตัวเรา ไม่เคยได้ตรวจ เราก็ได้ตรวจ โดยปกติแล้วอะค่ะที่สาธารณสุขจังหวัดเขาจะให้ตรวจ ลายีสต์ แค่สองตัว แต่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เอาไปตรวจให้ค่ะมันได้หลายตัว
ก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นไหมคะ
เกิดความเชื่อมั่นค่ะ
ในการในตัวอย่างของเราในผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็คือ ทางเมืองนอกอะค่ะเขาสั่งออเดอร์มา ถ้าเราไม่มีใบนี้ไปให้เขาอะค่ะเขาก็นำออกไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เขาต้องขอใบเนี้ยเพื่อที่ยืนยันว่าของเราอะปลอดภัยไหม เข้าประเทศเขาได้หรือเปล่า
อืม
อยากให้รัฐบาลเนี่ยหรือว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อะค่ะทำแบบนี้ทุกๆปีอะค่ะมันทำให้ผู้ประกอบการเล็กๆเหมือนของพี่ยาลุงอินนะคะ ได้ส่งผลผลิตหรือว่าผลิตสินค้าที่ดีออกสู่ต่างประเทศไปแล้วแบบสินค้าเรามีความ พิเศษที่ว่าเรามีกรมวิทยาศาสตร์ตรวจให้เรานะเราออกไปได้นะ บางเจ้าเขาไปไม่ได้
แสดงว่าโครงการของเราก็ช่วยให้ผู้ประกอบการ ก็เลยมีความเชื่อมั่นในผลผลิตตัวนี้ข้อสองก็ส่งเสริมที่ว่าจะส่งออกต่างประเทศได้เนาะ
อย่าง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ออสเตรเลียเข้ายากที่สุดนะคะ ของเรามันไปได้ค่ะ
อืมเยี่ยมเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าโครงการโคเมไซของเราก็มีประโยชน์ต่อผู้ประกอบการของเรานะคะ
ค่ะ
ทำให้ส่งเสริมให้คนไทยผลิตสินค้าได้มาตรฐานมากขึ้นแล้วก็ส่งออกต่างประเทศได้ด้วยค่ะต่อยอดได้ด้วย
ใช่ค่ะ
สอบถามว่าได้เข้าร่วมโครงการพนักงานอำเภอผลิตและสารการแพทย์ชุมชนนะคะที่ผ่านมาเนาะว่าได้มาตรวจสอบงานคุณภาพแล้วผลที่ได้สามารถนำไปใช้ยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์มีการพัฒนาไป ไหนบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกุชพร แฝงน้ำตาลนะคะผู้ประกอบการกาละแมลำไยต้าจางนะคะเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการตรวจลงได้แบบเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจด้วยค่ะ
แต่คิดว่าโครงการมีประโยชน์อื่นๆที่จะกับผลิตภัณฑ์ว่าแบบพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรคะ
พอเราได้เข้าโครงการนี้แล้วจะทำให้สินค้าของเรานะคะได้รู้สึกว่าลูกค้ามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่เรานำไป ที่เราตรวจผ่านมาตรฐานตรงนี้ค่ะไปโชว์ให้กับทางเพจ Facebook ของเราเองนะคะแล้วก็มีการนำเสนอให้กับทางเราสายการบินบางกอกแอร์ด้วยทำให้ ทางเราสายการบินบางกอกแอร์ตัดสินใจที่จะนำสินค้าของเราไปวางให้กับผู้โดยสารได้รับประทานบนเราสายการบินด้วยค่ะ
การตรวจครั้งนี้ค่ะคิดว่าสามารถนำไปต่อยอดอะไรได้อีกไหมคะ
ค่ะก็คือเรื่องแรกเลยก็คือได้ความเชื่อมั่นของลูกค้าอยู่แล้วค่ะก็คือเพิ่มฐานลูกค้าได้มากขึ้นค่ะแล้วก็สามารถนำโลโก้ของทางโครงการนะคะที่เราผ่านมาตรฐานแล้วนะคะมาใส่ลงตัวผลิตภัณฑ์นะคะนอกจากที่เราจะโชว์ในทางของออนไลน์แล้วนะคะทางของ ร้านขายของทั่วไปค่ะลูกค้าก็สามารถได้มองเห็นว่าผ่านมาตรฐานอย.แล้วยังผ่านมาตรฐานของวิทยาศาสตร์การแพทย์การชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะตามมาตรฐานวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนนะคะก็จะตรวจให้ต่อเนื่องอีก3 ปีนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะต้องพัฒนาเป็น sustainable product นะคะก็คือเป็น product ที่ยั่งยืนค่ะอันนี้ผู้ประกอบการก็จะได้ ตรวจวิเคราะห์ต่อเนื่องด้วยตัวเองค่ะ